หัวใจพร้อมเทให้เจ้า หัวใจพร้อมเทให้เจ้า ลองมาเอากับเอื้อยเบิ่งแน่ ผู้สาวส่ำใหญ่ละขอเพียงฮักแท้ บ่แปรเปลี่ยนแม่นเด้ชาย ขออยู่ข้างกายด้วยใจมั่นคง หากเฮามีกันในวันที่ใช่ ผู้สาวส่ำใหญ่ฮักจริงเด้อ มาเอาสาวใหญ่ ฮักจริงเออเด้อ
แม่จ๋า เป็นเว้าแม่จ๋าเด้อ แต่ก่อนแม่ครับ แม่ครับ เดี๋ยวนี้ตื่นมามื้อเช้า แม่จ๋า เข้าไปหายายในห้อง แม่จ๋า แม่จ๋า
ใครก็เอิ้นแม่เบิด แม่ครับ แม่
อะไรนะ อะไรนะ
แม่
ไปเฮ็ดกาแฟอีแม่เด้อ
แม่ครับ
โดย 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 มากวนแล้ว สองน้องเพิ่น
แม่ครับ
แล้วมาเล่นกับยาย
ครับแม่
เดี๋ยวนี้ตื่นมามื้อเช้า แม่จ๋า เข้าไปหายายในห้อง